โอเค เดี๋ยวเราจะสลับมาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทย ในช่วงเช้าวันนี้กันบ้างกันนะครับรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุน เดี๋ยวเราไปสนทนากับทางคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการ ฝ่าย Media Marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยวันนี้เป็นอีกวันนะฮะที่ท้าทายตลาดว่า
ครับ
ตลาดนั้นจะสามารถทะลุผ่านระดับ 1,240 ขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะเป็นเพราะว่าตลาดในญี่ปุ่นเองในไต้หวันนะโดยตอนนี้ในเอเชียทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างดียกเว้นฟิลิปปินส์ที่ติดลบไป2จุดนะฮะในขณะที่เมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดในยุโรปแข็งแกร่งมากนะฮะ
อือฮึ
ในเยอรมันในฝรั่งเศสในอิตาลีนี่โอ้โหนะฮะเห็นแล้วอิจฉาเลยนะฮะอันนี้ตลาดหุ้นไทยน่าจะได้รับผลพวงบ้าง
อือฮึ
1,240 ครับเป็นเป้าหมายหลักแล้วก็ 1,250 ที่ปักธงไว้ดูซิว่าจะสามารถผ่านได้ในรอบสัปดาห์นี้ไหมนะครับจุดรับที่สำคัญ 1,220 ยังเป็นจุดรับครับหุ้นฮะ ขณะนี้เนี่ยทาง ASL มองหุ้น CPALL ก็จริงๆแล้ว CPALL เด่นมากนะครับในแง่ผลการดำเนินงานในแง่ของตัวธุรกิจเนี่ย CPALL ก็มีแนวโน้มการเจริญเติบโตนะครับ 45 บาท 75 ตังค์ปิดเมื่อวานนี้เป้าหมาย อันนี้ใกล้ๆเนี่ย48 บาทระยะกลางเนี่ย50 บาทนะครับตัวต่อไปถ้าจุดรับนั้นตัว CPALL สู้ได้ฮะ45 บาทต่ำลงมาสู้ได้เลยพี่เทพครับ122 บาท 50 ตังค์ลบไปบาทหนึ่งตอนนี้ราคาน้ำมันมีลักษณะอ่อนตัวนะฮะเพราะนั้นลงไปเล่นจุดรับเอา120 บาทแนวต้านที่ระดับ125 บาทยังเป็นเป้าหมายหลักอยู่ครับ NCAP ครับในแง่ของตัว leasing พยายามที่จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่การแกว่งตัวระดับข้างบนเนี่ยเนื่องจากตัว slow sto อยู่ค่อนข้างสูงต้องระมัดระวังหน่อย2บาท90เป็นจุดรับครับ3บาท20เป็นจุดต้าน OSP ครับ17บาท70นะครับราคาปิดไปเมื่อวานนี้จุดรับที่สำคัญคือ17บาท50สตางค์แนวต้านที่ระดับ18บาทถึง18บาท50สตางค์ตัวสุดท้ายนั้นเป็น MTC ครับเป็น leasing 37บาทยัง หวังว่าระดับราคา40บาทยังเป็นเป้าหมายหลักอยู่นะครับจุดรับที่สำคัญ35บาทครับ MTC วันนี้ตลาดค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ foreign ซื้อในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยหุ้นหลายตัวมีการปรับตัวลงมาก็สามารถยืนได้ระดับหนึ่งครับเพราะฉะนั้น ผมมองปัจจัย ค่อนข้างดีฮะดูจากเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายแล้วเนี่ยในเยอรมันในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีมากนะฮะเพราะนั้นกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยผมคิดว่าเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมไปนะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตัว
อือฮึ
Advance
ครับ
นะครับหรือในกลุ่มของโรงพยาบาลอย่าง BDMS มีหุ้นตัวหนึ่งที่ยังไม่ค่อยขึ้นคือ Mint
อือฮึ
นะครับระดับราคายืนอยู่ที่ประมาณว่า สู้ระหว่าง24บาท70 80 90อยู่เนี้ยยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ25บาทขึ้นไปเหนือถึง26บาทได้นะฮะ
อือฮึ
มีแรงกระตุกลงมา อยู่ข้างล่างโดยตลอดเวลาจากข่าวของตลาดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าตัวมินน่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับ
อือฮึ
กลุ่มสุดท้ายที่อยากจะให้เครดิตนั้นก็คือกลุ่มของ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับ ตัวฮานาตัวคงเจริญเดลต้าไม่ต้องพูดถึงแล้วนะฮะเขาไปไกลแล้วนะฮะในขณะที่ฮานาคงเจริญเนี่ยนะครับยังรอผลการงานที่จะออกมาและจะสามารถอาจจะสามารถส่งผลทำให้
อือฮึ
ตัวหุ้นตัวนี้เนี่ยนะฮะในฮานากับคงเจริญเนี่ยขยับเหนือกว่าระดับ30บาทได้นะครับยังฝากความหวังอยู่ตัวสุดท้ายอยากจะพูดถึงตัวคือกรุงไทย
อือฮึ อือฮึ
นะครับแบงก์กรุงไทยเนี่ยนะครับ22บาท ผมคิดว่า22บาทเนี่ยดูโดดเด่นมากแต่ราคาเป้าหมายเนี่ยพอไปพูดถึง25บาทมันก็ไกลเกินหวังหน่อย23บาท24บาทน่าจะเป็นเป้าหมายสั้นๆที่กรุงไทยน่าจะแตะเอื้อมได้ครับเพราะนั้นสักประมาณ 5% ในแง่ของตัวกรุงไทยก็โอเคครับสามารถที่จะ ให้ฝากความหวังไว้กับเขาได้ครับผมแต่อย่างที่กราบเรียนครับ CPALL ดูเด่นมากนะครับเพราะนั้นพอ
อือฮึ
CPALL เด่นมาก
ครับ
ขยับไปดูหมวดอาหารคือ CPF ซะอีกสักนิดหนึ่งนะครับ CPF ต่ำฮะ22บาทกว่าๆเป้าหมาย25บาทใน CPF ครับผมครับ
อืมครับครับเอ๊ะพี่สุเชษฐ์มันมีหุ้นหนึ่งก็คือการบินไทยเมื่อวานกลับมา resume trade วันแรกนะครับเมื่อวานอาจจะไม่ได้ถูกคำนวณอะไรต่างๆแต่วันนี้แหละมันจะเริ่มเข้ามาในแง่ของคำนวณการซื้อขายอะไรต่างๆแล้วก็ด้วย
ฮะ
sizing ของการบินไทย Market Cap ถ้าดูจากราคาปิดเมื่อวาน10 บาทก็โอ้โห200,000 กว่าล้านบาทตรงนี้จะมีนัยยะในแง่ของการถ้าเกิดว่าราคาไปต่อเนี่ยกระตุ้นดัชนีได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ตัวกระตุ้นดัชนีคงพอเป็นมันเป็น psychology เป็น psychology มากกว่า
อือฮึ ครับ
นะในการกระตุ้นโดยตรงเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เป็น psychology ในแง่ของการที่
อือฮึ
ตลาดมีความรับรู้ถ้ายังเป็นบวกอยู่นะฮะยังเป็นบวกและยังขึ้นอยู่ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ อือฮึ
ทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่า ตลาดนั้นเป็นขาขึ้นไปนะ
อือฮึครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันใกล้บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นแล้วล่ะเพียงแต่ว่าระดับราคาหุ้นยังเป็นลักษณะการแกว่ง
อืม ครับ อืม
มันมีบททดสอบหลายๆบททดสอบที่เกิดขึ้นก็คือพอตลาดในต่างประเทศดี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 แล้วเราขึ้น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 เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นนะฮะ
อือฮึ
อย่ามีสถานการณ์อะไรที่ อย่ามีอะไรที่กระทบแรงอย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยกำลังขึ้นขึ้นอยู่อยู่ดีๆก็ทุบตุ่มตุ่มปรับพอร์ตซะอย่างนั้นนะ
ครับ
ฮะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่คนกลัวกันหมดฮะ นะคนกลัวกันหมดเรียนตามตรงฮะคนกลัวลูกค้ากำลังใจกำลังเบิกบานอยู่เลยนะฮะ
อืม อือฮึ
กลัวกันหมดอันนี้ฮะเป็นเรื่องที่ถ้าการบินไทยเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเข้ามาทำหน้าที่แล้วคนที่ดูแลคนที่
อือฮึ
มีจิตวิทยาในแง่ของการลงทุนเนี่ยเห็นตัวการบินไทยขึ้นอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดความมั่นใจมากขึ้น
อือฮึ อืม
ในแง่ของ valuation ของตัวเขาจริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา คือมันยังไม่เป็นเสรีโดยเต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกองทุนตัวสถาบันต่างๆคงเข้าไปดูแลเข้าไปรักษากันอยู่นะฮะแต่ก็
อืม อืม
คงต้องใช้ระยะเวลาอีกระดับหนึ่งนะฮะนะถึง
อืม
จะบอกว่าตัวนี้ มัน
อืม
มีงานที่มันมีปัจจัยพื้นฐานของมันที่แข็งแรงโดยตัวของมันเองนะฮะขณะนี้มันเพิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงกำลังปรับปรุงกำลังทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแต่ก็โอเคฮะ
อืม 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 อืม
ผมอยู่ตั้งแต่สมัยรุ่น60 บาท
ครับ
เห็นการบินไทย60
อืม
บาทเสร็จมาถึงรุ่นนี้การบินไทยออกไปแล้วกลับมาใหม่แล้วโอเค
ครับ อา
อืม
เดี๋ยวคงจะดูว่ามันจะสามารถเดินทางจาก10 บาทขึ้นไป20 บาท30 บาทได้หวังว่าอย่างนั้นนะหวังว่าอย่างนั้นเพราะว่าทุกอย่างคงจะ
อืม อืม
มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วนะการบริหารงานคงจะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมนะครับฝากไว้แล้วกันครับผมกับ
อืม ครับ ครับ
พี่สุเชษฐ์ขอทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งในฐานะที่พี่สุเชษฐ์เองก็อยู่ในตลาดมา
ครับ ครับ
นานมากๆแล้วเนี่ยเห็นวิกฤตมาก็หลายรอบนะเห็นปัญหามาก็หลายอย่างตลาดหุ้นไทยยังมีหวังไหมนับจากนี้ไป
โอ้โหคุณ ผมเชื่อไหมฮะว่าผมเวลาออกงานตอนนี้คุยกับนักลงทุนโดยทั่วไปผมหวังว่าผมไม่ได้หวังนะฮะแล้วผมคิดว่าจริงๆว่าปีนี้เป็นปีที่วุ่นวายปีหน้าจะเริ่มดีขึ้นและปีต่อไปเนี่ยนะฮะจะเป็นปีที่นักลงทุนนั้นหอมหวนกับการลงทุนนะ คือเราไม่เคยเราพบอย่างหนึ่งคือต้มยำกุ้งเนี่ยเรา4
อืม
ปี4 ปีซ่อม4 ปีสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใช้ระยะเวลา
อืม
อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยทุกอย่างจะโควิดเราใช้เวลาที่ใกล้เคียงกันสับพามเราเห็นบรรยากาศต่างๆที่มันวุ่นวายในต่างประเทศทั้งหมดแต่ครั้งนี้เนี่ย
อืม
ผมไม่เชื่อว่าดัชนีนั้นจะลงไประดับต่ำมากๆผมมองในทิศทางดีหมดเลยนะจาก
อืม
3-4 เหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังผมไม่พูดไปถึงอ่าวเปอร์เซียด้วยซ้ำไปนะฮะอ่าวเปอร์เซียไอ้แบ็คไอ้ต้มยำกุ้งนะครับหรือสับพามหรือ
อืม
โควิดเนี่ย 3-4 เหตุการณ์เห็นมีคนบอกว่าหูตลาดหุ้นจะแย่อุ้ยเลิกเล่นอุ้ยนู่นนี่นั่นแล้วยังไงล่ะครับมันมาถึงระดับเนี้ย
อืม อืม
ผมว่าในอีกสัก1 ปีข้างหน้าเนี่ยดัชนีที่เคยไปที่ 1,700 เนี่ยผมยังเชื่อว่าในอีก2 ปีข้างหน้าในปีพ.ศ. 2270 เนี่ยนะฮะ2570 เนี่ยผมว่าดัชนีต้องไปทดสอบระดับ 2,000 ให้ได้อะ
อืม
ผมคาดหวังตั้งแต่ปี
อืม
3536 นะฮะ
อืม
ปีนี้มาถึงระดับนี้แล้วเนี่ยมันพร้อมทุกอย่างฮะ
ครับ อืม
พร้อมในแง่ของการแข่งขันพร้อมในแง่การฟื้นตัวพร้อมในแง่ของตัวธุรกิจที่ปรับตัวเองพร้อมในแง่ของเริ่มต้นใหม่ในทุกไอเทมทั้งหมด
อืม
ในโลกนี้ฮะ
ครับ
นะแต่อย่าลืมว่าปีนี้ยังเป็นปีของการที่จะต้องเลือกเฟ้นนะเลือกเฟ้นข้อแนะนำอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเลือกหุ้นเด่นในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเลือกผู้นำให้ได้ว่าในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจเขาสามารถไปได้มากน้อยขนาดไหนอย่าไปดูราคานะดูธุรกิจที่จริงๆว่าจะไปได้เนี่ยไปได้จริงหรือเปล่าเพราะขณะนี้การแข่งขันเนี่ยมีการแข่งขันต่อสู้กับเพื่อนรอบบ้านค่อนข้างเยอะครับผมฝากไว้แล้วกันนะครับ
อืม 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 ครับ
ตลาดหุ้นไปได้อีกไกลฮะ
อืม
ไปได้อีกไกลมากๆนะมี
อืม
การมีธุรกิจมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เข้ามาอีกเยอะมาก cloud ใครไปรู้จักคำว่า cloud เนี่ยไปศึกษา cloud ดูฮะว่าใครจะได้รับประโยชน์กับ cloud บ้างครับผมโอเคครับฝากไว้
อืม
โอเคครับขอบพระคุณครับพี่สุเชษฐ์ครับ
แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณสุเชษฐ์สุขแท้จาก ASL ครับ
นะฮะก็มองว่ายังมีโอกาสไปอีกเยอะนะสำหรับในแง่ของภาพของดัชนีโดยรวมนะครับแต่เอาเบื้องต้นวันนี้ก็แนวรับ 1220 นะครับแล้วก็แนวต้านก็มีลุ้นนะครับ 1240 นะครับจะผ่านได้หรือไม่แล้วก็หุ้นที่คุณสุเชษฐ์แนะนำไว้ก็มีอยู่ 4 หุ้นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น CPALL ปตท.สผ. NCAP แล้วก็ OSP นั่นเองนะครับ
ก็คำถามทิ้งท้ายเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ก็ถือโอกาสว่าพี่สุเชษฐ์เองก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์ รุ่น ซูเปอร์เก่ากึก
<laughs> ใช่
นะฮะที่ก็ได้ผ่านพ้นหลายเหตุการณ์สำคัญ
ครับ อืม
ของตลาดหุ้น
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นนักวิเคราะห์มาตั้งแต่สมัยเคาะกระดาน
ตั้งแต่ตึกสินธรนะตรงนั้นเลยนะครับ
นั้นก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องถาม
อืม
ผู้มีประสบการณ์
ครับ
ว่าเอ๊ะตลาดหุ้นเนี่ยมันมีเรื่องของรอบวัฏจักรจริงหรือเปล่า
อืม
ไอ้รอบวัฏจักรเนี่ยความหมายคือว่ามันแย่มานานแล้ว
เออเออ
มันมีโอกาสจะได้ฟื้นตัวไหม
เออนะ
คือหรือบริบทอะไรต่อมีอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
ครับ
นะฮะก็พี่สุเชษฐ์ก็ยังเชื่อมั่นว่าตลาดจะกลับมาดีได้
อืม
นะฮะโดยปีหน้าจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็มองว่าระดับดัชนีที่เราเคยเป็นเนี่ยสัก 1,700 จุด
อ่า
ก็น่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วง 2 ปีข้างหน้า
ครับ
นะก็ช่วงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการ
อืม
เขย่าขวด ล้างบ้านอะไรก็ว่ากันไป
อ่านะครับ
นะฮะ แต่ก็แน่นอนละตลาดเนี่ยมันซบเซามานาน
อืม
ซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยผมว่ามันก็ไปเชื่อมโยงกับ เรื่องของ ความ ไม่เชื่อมั่นนะ
อ่าความไม่เชื่อมั่น
คือหลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามคือทุกคนนั่นแหละว่าทำไมตลาดหุ้นถึงลง
ครับอ่า
แล้วก็ทุกคนอีกเช่นกันก็คงจะมีคำตอบที่อาจจะเหมือนกันบ้างแต่หลายครั้งเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ อือหือ
ก็นานาจิตตัง
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเรามอง ประเด็นนี้ในลักษณะไหนมองจากมุมใดถูกไหม
อ่าใช่
แต่ผมว่าที่ตอบได้เนี่ยเราน่าจะเป็นคำตอบที่มันกลางที่สุด
อือหือ
เป็นที่ยอมรับได้มากที่สุดตลาดหุ้นที่ลงเพราะขาดสภาพคล่อง
อืมขาดสภาพคล่อง
แล้วค่อยไปเริ่มจากตรงนั้นว่าแล้วทำไมมันถึงขาดสภาพคล่องในการซื้อขาย
อ่าอ่า เออเออเออนะ
ถูกไหม
ใช่ใช่นะครับ
ก็หลายเรื่องราวว่ากันไป
ครับ